ครับก็สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่สถานีรถไฟอุดรธานีนะครับ ก็เลยจะพาเพื่อนๆทุกท่านนะครับมา รู้จักกับรถบทตนะครับ บทต นะครับ รถบทตนะฮะก็ย่อมาจาก รถโบกี้บรรทุกตู้คอนเทนเนอร์นะครับ นะรถบทตนะครับที่เพื่อนๆเห็นอยู่นะฮะ ก็ นำมาใช้ในกิจการรถไฟก็ช่วงระยะหลังๆนี่มีเยอะมากนะครับ พูดง่ายๆก็คือเอามาแทนพวกรถตยรถบตยนั่นแหละนะฮะรถตู้ใหญ่ หรือว่ารถโบกี้ตู้ใหญ่ นะฮะเพราะว่ารถพวกนี้บทตเนี่ยนะฮะจะสามารถยกตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยออกจากแคร่รถได้นะครับทำให้สะดวกสบายสำหรับบริษัทที่เขา ขนส่งทางรถยนต์ด้วย และก็ขนส่งทางรถไฟด้วยนะฮะก็สามารถยกตู้คอนเทนเนอร์เนี่ย ไปวางบนรถยนต์ได้เลย หรือว่าเวลาเอา ตู้คอนเทนเนอร์มาจากท่าเรืออะไรเงี้ยนะฮะก็สามารถยกตู้มาวางบน รถไฟได้เลยนะฮะมาดูกันนะฮะว่ารถบตยเนี่ยรถบทตเนี่ย นะครับมันมีอะไรที่ หลายๆท่านนะฮะยังไม่ทราบกันบ้างนะครับเอาละนะฮะผมจะพาเพื่อนๆไปดูนะฮะเริ่มจากตัวย่อนี่นะฮะบทตนะฮะย่อมาจากรถโบกี้บรรทุกตู้คอนเทนเนอร์นะฮะ นะครับ ไปทางด้านขวานิดนึงนะฮะด้านขวาของภาพที่จะมีตัวเลขเนี่ยนะฮะ มันมีความหมายอยู่นะครับหมายเลขนะฮะห้าศูนย์สองสี่สองนี่นะครับ แบ่งเป็น แบ่งเป็น สองความหมายนะฮะความหมายแรกนะฮะความหมายที่หนึ่งนะฮะก็คือเลขห้าสิบนะฮะเลขห้าสิบ สองตัวข้างหน้า ห้าสิบเนี่ยหมายถึงว่ารถคันนี้นะครับ รถบทตคันนี้สามารถบรรทุกได้สูงสุดนะครับห้าสิบตัน นะฮะนี่นะฮะห้าสิบตัน นะครับ ถัดมานะฮะเลขสามตัวท้ายนะฮะสามตัวท้ายนะครับก็คือสองสี่สองไม่ได้ไปหวยนะฮะแต่ว่าสามตัวข้างหลังนี่ก็คือเป็นหมายเลขของ หมายเลขประจำรถนั่นแหละนะฮะก็คือรถคันที่สองสี่สองนะฮะ นะครับ รถคันนี้สามารถบรรทุกได้สูงสุดนะครับห้าสิบตันนะครับก็คือเป็นอ่า number ซึ่งบอกพิกัดน้ำหนัก ของตัวรถไปในตัวนะฮะ อ่าเดินมาทางซ้ายมือนะครับตรงนี้ก็คือ อ่าถ้าจะเห็นเหมือนเป็นพวงมาลัยนะครับอยู่ข้างๆเขาเรียกว่า side brake นะฮะ side brake นะฮะก็คืออ่าเป็นเบรกมือนะครับเหมือนเบรกมือของพวกรถบจสของรถอื่นๆแต่ว่า เบรกมือของรถบทตแต่จะมาอยู่ด้านข้างเนี่ยนะฮะมาอยู่ด้านข้างคือสามารถที่จะลงห้ามล้อจากภาคพื้นได้นะฮะกรณีที่ไม่ต้องการจะเคลื่อนรถนะฮะ ก็จะมีภาษาไทยนะฮะคลายกับห้ามนะฮะ ก็คือทิศทางการหมุนนะฮะถ้าต้องการลงห้ามล้อหมุนไปทางซ้ายต้องการ ต้องการคลายห้ามล้อหมุนไปทางซ้ายต้องการลงห้ามล้อหมุนไปทาง ขวานะฮะเพื่อป้องกันรถไหลนะกรณีจอดรถนานๆค้างคืนอะไรอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็จะมีอ่าเป็นตารางที่เขา ทำเป็นตารางเอาไว้เนี่ยนะฮะเป็นเหมือนตัวพ่นเนี่ยนะครับอันนี้คือเป็นตารางวาระนะฮะวาระก็หมายถึงว่าการซ่อมบำรุงนะฮะกำหนดเวลาในการซ่อมบำรุงรถคันนี้นะฮะก็จะแบ่งเป็นวาระวาระ แต่ละ แต่ละช่วงวาระนะฮะก็จะอาจจะส่งซ่อมนะครับตามศูนย์ซ่อมต่างๆทั่วประเทศที่มีอยู่นะฮะทั้งบางซื่อ นะฮะรค นะฮะก็จะมีหลายที่นะครับที่มีศูนย์ซ่อมรถสินค้านะฮะก็ตาม ที่เห็นอยู่นะฮะก็คือจะมี การลงอักษรย่อสถานที่เอาไว้แล้วก็วันเดือนปีที่ที่ซ่อมนะครับ นะถัดมานะครับก็จะเป็น แถบเหลืองเนี่ยนะฮะก็เป็นแถบที่เอาไว้สังเกตนะฮะ ไว้สังเกตว่าตรงเนี้ยนะฮะเป็นช่วงระหว่างกึ่งกลางของรถนะฮะแล้วก็เป็นช่วงที่ ตู้คอนเทนเนอร์นะฮะ จะ มาอยู่ตรงนี้พอดีนะฮะตรงกึ่งกลางของตู้คอนเทนเนอร์สองตู้นะฮะ ครับสัญลักษณ์ต่อไปนะครับ จะเป็นวงกลมนะครับวงกลมสีขาวข้างในเนี่ยจะเป็นทาสีแดงครึ่งหนึ่ง แล้วก็ทาสีเหลืองครึ่งหนึ่งอันนี้สีเหลืองมันซีดไปแล้วนะครับจริงๆมันต้องเป็นแดงกับเหลืองนะฮะอันนี้คือใช้ระบบนะฮะระบบห้ามล้อ ลมดูดและห้ามล้อลมอัดนะฮะก็คือตรงนี้นะฮะตรงนี้จะเป็นครึ่งนี้จะเป็นสีเหลืองนะแต่ว่ามันมันซีดไปแล้วนะครับ อันนี้สีแดงก็กำลังจะซีด <laughs> แต่ว่าเข้าใจเข้าใจตรงกันว่าเป็นระบบห้ามล้อ แบบ dual brake นะฮะก็คือมีทั้งลมดูดและก็ลมอัดด้วยนะฮะ ถัดมานะครับดาวเหลืองนะครับ ดาวเหลืองนะฮะซึ่งมันก็ซีดแล้วเหมือนกันนะ <laughs> อันนี้หมายความหมายความว่าเป็น รถ ที่มีการปรับปรุง แคร่บรรทุกนะฮะ หมายความว่ามีการปรับปรุงนะครับให้รถคันนี้สามารถวิ่งได้ที่ความเร็ว เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ อันนี้ก็คือดาวเหลืองนะฮะถ้าถ้ารถที่มีดาวเหลืองแบบนี้ก็แสดงว่ารถคันนี้วิ่งได้ความเร็วสูงสุด เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ เอส อาร์ ที นะครับ เป็นสัญลักษณ์อักษรย่อเป็นอักษรย่อภาษาอังกฤษนะฮะ ย่อมาจาก State Railway of Thailand นะฮะ ก็คือการรถไฟแห่งประเทศไทยนั่นแหละ นะฮะ นี่รฟทนะฮะ ไม่ต้องอธิบายนะฮะ รฟทการรถไฟแห่งประเทศไทย อันนี้ก็เป็น พิกัด บรรทุกของรถนะฮะ มีน้ำหนักรถเปล่านะครับ น้ำหนักบรรทุก อ่า แล้วก็นู่นนี่นั่นนะครับ อันนี้ก็คือเป็น พิกัดของรถนะครับสำหรับรถคันนี้ นะฮะ ด้านขอบบริเวณบริเวณปลายของ ทั้งสองด้านนะฮะบริเวณหัวและท้ายของรถจะทาด้วยสีเหลืองนะฮะเพื่อเป็นจุดสังเกตนะฮะเวลาที่ รถขบวนเนี่ยสมมุติว่ารถขบวนเนี่ยไม่มีการบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์แต่ลากเฉพาะ ตัวรถเปล่าๆไปเนี่ยนะครับมันจะค่อนข้างสังเกตยากนิดนึงเวลารถวิ่งกลางคืน นะฮะเพราะว่ามันไม่มีไม่มีเงาของตัวรถแต่ว่ามันจะเป็นแคร่เหมือนแคร่เปล่าๆวิ่งไป นะเพราะฉะนั้นเอาไว้เป็นจุดสังเกตนะฮะสีเหลืองๆเนี่ยนะครับแต่ก่อนน่าจะสะท้อนแสงด้วยนะตอนนี้ไม่รู้มันยังสะท้อนอยู่หรือเปล่านะครับ <laughs> โอเค นะฮะแล้วก็ นี่ฮะท่อลมดูดนะฮะท่อลมดูดที่ผมบอกระบบเบรกนะฮะเมื่อสักครู่นี้นะฮะนี่คือท่อ ท่อลมดูดนะฮะ แล้วก็ถัดมานะฮะสีแดงๆนี่เป็นท่อลมอัดนะฮะเป็นท่อลมอัดจะท่อลมอัดจะเล็กๆนะฮะ นะครับ ฝั่งนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับก็เหมือนกันนะครับเหมือนกับฝั่งเมื่อกี้นี้โอเคนะฮะอันนี้เป็นเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยนะฮะที่นำมาฝากเพื่อนๆกันสำหรับ รถบทตนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่ ติดตามนะครับรับชม นะครับสำหรับ คลิปวิดีโอชุดนี้นะฮะก็หวังว่าคงจะ ได้ความรู้เล็กๆน้อยๆไปบ้างนะฮะ สำหรับ รถบทตนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับผมสุรเสียงพลับพลาสวรรค์ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับสวัสดีครับ